กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับป้ายยาหลังร้านนั่นเองนะครับวันนี้ก็มากับตัว controller Grip จากแบรนด์ dobe นะครับผมก่อนหน้านี้นะครับผมเคยรีวิวพวก grip ไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเลิกจำหน่ายไปแล้วนะครับในส่วนของตัวนั้น ตอนนี้มีตัวนี้ออกมาใหม่ครับน่ารักและก็น่าใช้มากเลย ข้างในกล่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ผมเควินคุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ เรามากันที่หน้ากล่องกันนะครับผมตัวหน้ากล่องนะครับผมก็จะมีโลโก้แบรนด์มาเลยครับ dobe หรือ dobe นั่นเองครับ Controller Grip for เอ็น เอส และ โอ แอล อี ดี Joypad อ่านั่นก็คือนะครับสามารถใช้งานได้ทั้ง nintendoswitch โอ แอล อี ดี nintendoswitch ปกตินะครับรุ่นธรรมดารุ่น วี หนึ่ง วี สอง นั่นแหละตัว grip นะครับผมก็จะมีมาให้เลือก สาม สีนะครับสีนีออนสีดำแล้วก็สี Animal Crossing นะจริงๆวันนี้ผมเอามาให้ดูเป็นสี Animal นะครับหน้ากล่องคงจะเป็นสีเดียวกันหมดนะอย่าไปตกใจนะครับผมนี่มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับผมผมมาเป็นสี Animal Crossing นะเพราะจอยผมก็เป็นสีนี้เหมือนกันนี่ด้านหลังเป็นสีนี้เลยน่ารักน่ารักสีดำนะอันนี้เราไปดูข้างในกล่องกันดีกว่าครับว่าข้างในกล่องเป็นยังไงบ้าง อ่ะแล้วก็ดึงออกมาอึ๊บมาดูนะครับหนึ่งกล่องนะครับผมจะได้มาทั้งหมดหนึ่งคู่ก็มาดูตัวแรกครับสีฟ้า Animal Crossing มันออกเป็นฟ้าอ่อนๆนะเออแล้วก็อีกอันนึงครับเป็นสีเขียว Animal Crossing แกะออกมาอึ๊บอุ้ยน่ารักอ่ะเป็นเหมือนหูอ่ะสีหวานมากเรามาดูกันก่อนนะครับผมว่าข้างหน้ามีอะไรบ้างนั่นเองนะจริงๆมันเป็นกริปเฉยๆนะครับผมไว้มาใช้งานให้เราถือได้เต็มไม้เต็มมือมากยิ่งขึ้นนะครับผมแบบนี้แล้วก็จะมีปุ่ม เอส แอล เอส อาร์ มานะครับทดแทนเพราะว่าเดิมๆนะครับปุ่มมันจะเล็กมากทำให้เรากดได้ลำบากนั่นเองนะครับผมวิธีใส่เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะเพราะมันมีปุ่มแค่นี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยกดลงไปนะครับปึ๊บ มันจะเป็นยางนะครับผมมันจะไม่ได้ล็อกมันจะไม่เป็นพลาสติกแบบเมื่อก่อนแล้วที่แบบว่ามันจะเป็นล็อกแล้วมันดังแกลกพอมันดังแกลกนะครับมันเรากลัวว่าจอยเรามันจะเป็นรอยเป็นอะไรนะครั้งนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่สามารถใส่เคสอะไรได้นะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าอุ้ยจับถือสบายเหมือนได้จอยใหญ่เลยว่ะอุ้ยใช้ได้ใช้ได้เลยแบบนี้นี่ อ่ะเดี๋ยวลองใส่อีกสีหนึ่งนะครับสีเขียว ก็เอาไว้นะครับใครมีปาร์ตี้เพื่อนมาบ้านนะครับใช้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็ Joy-Con มี motion control เราก็สามารถเอาไปใช้เล่นกับพวก Mario Kart ได้นะครับผมนี่เป็นเหมือนพวงมาลัยนะอย่างนี้ไปเลยแล้วกดวิ่ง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 อ้าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปลองด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับทั้งสองตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าน่ารักเอามากๆใครที่อยากได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยก็ลองไปดูกันได้นะครับผม
อ่าสำหรับใครนะครับผมไม่ชอบใช้ไจโรนะไม่ชอบแบบโยกนะก็ปิดได้นะครับเปิดได้ในเกมเลยเดี๋ยวผมพาไปทำด้วยเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพอเริ่มนับสาม สอง หนึ่งนะครับผม เราก็ออกตัวไปก่อนเลยบุชไป แล้วกดบวกนะครับ stop อ่า มาที่หน้านี้นะครับ เราจะเห็นตรงกลางนะครับ ที่เขาเขียนว่า tilt control on อันนี้คือผมทำเป็นพวงมาลัยแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะปิดนะครับ ให้เรากด อ่า ที่ปุ่ม B นะครับผม ถ้าเป็น Joy-Con ตัวนี้นะ มันจะอยู่ตรงปุ่มตำแหน่งนี้ครับ ถ้าเป็นอีกสีหนึ่งก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นั่นเองครับ อ่า ก็ ดูนะครับว่าใช้จอยข้างไหน แต่ว่ากดปุ่มนี้แหละ เปิดปิดนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเปิดแล้ว มันก็จะเป็นรูปพวงมาลัยนะครับ ผมโยกไปโยกมาได้ มา มาลองเล่น ฮึบ ไป นี่ครับ นี่ นี่ มา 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 เดี๋ยวหลบ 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 ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ เลี้ยว เก็บเหรียญไม่ได้สักอันครับ เร่งความเร็วครับ ปึ๊บ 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 มา มา เฮ้ย เราใช้อันนี้ช่วยเลี้ยวได้ครับ โอเค เราจะใช้จอยเลี้ยวด้วยก็ได้นะครับผม มา มา เก็บ เก็บสองอันด้วย มาดิ นี่เนี่ย ปากกล้วย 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 ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งนะครับ โอ้โห มา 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 ดูโยโย่เฮ้ย ปุ๊บ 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 เลี้ยว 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 นี่ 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 โอเค โอเค เก็บดิ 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 ปุ๊บ นี่ drift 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 เดี๋ยวเรา drift เดี๋ยวเรา drift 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 นะครับผม เออ ไม่โดนแล้วครับ ไม่โดนแล้วครับ อ่า drift ครับ drift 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 เร่งความเร็วครับ นี่ ปาบอลทำไมไม่รู้ โดนตัวเองครับ โง่อีก <laughs> ปึ๊บ นี่นี่ drift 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 พร้อมเร่งความเร็วครับ ที่หนึ่งมาแล้ว โอ้ เออ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับไอตัวกรอบที่ใส่ Joy-Con ตัวนี้นะครับทำให้เรา รู้สึกว่ามันจับได้เต็มไม้เต็มมือเลยนะ เออ ผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ มือใหญ่มาก ถ้าไปจับ Joy-Con เล็กๆเนี่ยมันก็จะเล็กมากนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม มันเล็กมาก แต่พอเรามาใส่แบบนี้ครับ มันก็จะเต็มไม้เต็มมือครับ เวลาเล่นมันก็ไม่รู้สึกเมื่อยนะ เออ ใช้ได้ดีเลยครับ เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆนะครับผม ก็ลองดูกันได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ลองไปกดดูกันได้นะครับผมว่าราคาเป็นยังไง มีสีอะไรให้เลือกบ้าง สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนั่นเอง สำหรับวันนี้ผมเควินวอลแพคต้องลากันไปก่อน ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ